สวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในแมป Anime Kingdom อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาสอน trick ในการฟาร์มเศษ reroll ฟาร์มดวงตา ฟาร์มของทำ training ฟาร์มยังไงให้ไว ของพี่ตอนนี้ก็เยอะนะครับ เพราะว่านี่แหละครับ เพราะ trick พี่เลยนะ ตอนนี้นะครับ พี่ได้ทำการใส่ทีม drop ครบทีมเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมามาดู เอยจะพามาดู trick นะครับ trick ในการฟาร์มของให้ไวเนาะ ไป เราไปกันเลย สิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำก็คือทีม drop ทีม drop คือเราต้องต้องทำเลยครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ใครที่จะฟาร์มไอของพวกนี้คือจะขาดไม่ได้นะครับ อันนี้พี่แนะนำเลยเนาะ ทีม drop จะมีอยู่สองประเภทครับ ตอนนี้ก็คือ drop ระดับกลางกับ drop สูงสุด drop ระ drop ระดับกลางเป็นยังไงครับพี่ drop ระดับกลางก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น drop ระดับกลาง คือถ้าพี่เรียกพี่จะเรียกว่า drop ระดับกลาง เพราะว่ามันบวก drop แค่ ศูนย์จุดสอง นะครับ มันคูณแค่ ศูนย์จุดสอง เนาะ ส่วนตัว drop ระดับสูง มันได้ทั้งคูณ ได้ทั้ง damage ได้ทั้งบวกเงิน แล้วก็ได้ทั้ง speed อะไรต่างๆ นานานะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ดีมาก ถ้าใครงบประมาณถึงมีกำลังพอ พี่แนะนำให้ทำตัวนี้ทั้งทีม แต่ถ้าใครที่ reroll ยังไม่มี ยังหา reroll ไม่ได้ พี่แนะนำให้ทำเป็นทีมนี้ทั้งทีมครับ ถ้าถามว่ามันแตกต่างกันยังไงครับว่าทีม drop กับทีมปกติทั่วไปทีม damage ถ้าเราเอาไปลง dungeon มันจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหน เดี๋ยวพี่พามาดูครับวันนี้เนาะ โอเค อย่างแรกนะครับ เรามีทีม drop เสร็จ สองคือเราต้องมี boost ครับ กด boost หนึ่งครั้ง แล้วก็ลงหนึ่งครั้งนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค เริ่ม พี่จะลงแค่สามสิบห้าชั้นนะครับ ปกติพี่ลงแค่นั้นเนาะ ประมาณยี่สิบห้า สามสิบห้า ประมาณนั้นนะครับ โอเค ลุย เดี๋ยวพี่เปิด auto click เห็นไหม drop รอบหนึ่งมันจะได้แปดนะครับ แปดเก้าแปดเก้านะครับ ถ้าเราทำอยู่อย่างนี้ทั้งวัน สักวันหนึ่งอ่ะ พี่เชื่อว่าทุกคน reroll เยอะแน่นอนครับ เห็นไหม drop เจ็ดแปดเก้า เนี่ย เจ็ดแปดเก้านะครับ เนี่ย เห็นปะ drop เยอะนะ แปด เห็นไหม damage ก็แรงด้วยนะประเด็นน่ะ เห็นไหมดวงตาได้มาอีกแปด ทีม drop นี่คือทีม drop ครับ พี่ถึงบอกว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำคือทีม drop ครับ สิ่งนี้คือเราจะพลาดไม่ได้ครับ บอกเลย ทุกคนจะจะลืมไม่ได้เด็ดขาดครับ สิ่งนี้ เพราะเราต้องใช้ของพวกนี้ในการเอามาปั้นตัวละครเราให้โหดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นไหม drop เยอะครับ drop เยอะ เดี๋ยวพี่จะลองลงให้ดูสัก ยี่สิบห้า ชั้น แล้วเรามาสรุปกันว่าพี่ได้เท่าไหร่ ได้ reroll มาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ สิบเอ็ด แล้วครับ โอเค สิบสอง ไป เอาสัก สิบห้า ชั้นละกัน สิบห้า ชั้นละกัน เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ เอาแค่ สิบห้า ชั้นเนาะ โอเค สิบสี่ละ สิบสี่ชั้น ปึ๊บ สิบห้า ชั้นขอตีตายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เยอะไหม โอเค สิบห้า ชั้น เราจะกดออกครับ เห็นไหม นี่แค่ สิบห้า ชั้นนะครับ เจ็ดสิบสอง อัน รีโลนะครับ เจ็ดสิบสอง อัน ดวงตา สี่สิบสอง อัน ไง เนี่ยแหละครับ ก็ใครที่กำลังอยากโหด อยากปั้นตัวละครมาก อยากหัก อยากแบบอยากหาบัฟแดงมาก พี่แนะนำครับ ทีม drop แล้วไปฟาร์มสักวันหนึ่ง คุณจะเก่งขึ้น โอเค ไว้เจอกันคืนนี้ครับ เดี๋ยวคืนนี้พี่จะไลฟ์สดต่อเนาะ พี่ไลฟ์สดทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดูให้พี่ด้วยนะครับ ผม บ๊ายบาย